เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ
ซาลีน่า
ซาลีน่าตัวใหม่ของ Henglong นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2 ใบพัดนะครับ 2 มอเตอร์ แบตเตอรี่ของเขาให้มา 8.4 โวลต์ 2,000 มิลลิแอมนะฮะ แบตเตอรี่ 8.4 โวลต์ 2,000 มิลลิแอมมอเตอร์ขนาด 380 นะครับ 2 ลูก ในกล่องก็มีใบพัดสำรองนะครับ แล้วก็ ขาตั้งเรือ สายชาร์จ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมุดของรีโมท รีโมทเป็นความถี่ 2.4 นะครับ เล่นได้ไกล 100 เมตร ตัวนี้เสียบแบตเตอรี่แล้วก็เปิดสวิตช์เล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงน้ำก็ได้ โอเค